กรี๊ดลั่น เบเบ้ธันย์ชนก โพสต์ภาพประทับใจกระทบไหล่คริสเตียโน่โรนัลโด้ นักฟุตบอลชื่อดังระดับโลก ทำเอาแฟนๆ ฟุตบอลชาวไทย อิจฉากันยกใหญ่สำหรับเบเบ้ธันย์ชนก ฤทธินาคา เมื่อเจ้าตัวโพสต์ภาพได้กระทบไหล่นักฟุตบอลชื่อดังระดับโลกอย่างคริสเตียโน่โรนัลโด้ กัปตันทีมชาติโปรตุเกส ตัวเป็นๆแบบเอ็กซ์คลูซีฟหลังจากบินลัดฟ้าไปเที่ยวที่ประเทศสิงคโปร์ โดยสาวเบเบ้ได้โพสต์ภาพคู่นักเตะคนดัง พร้อมลงข้อความสุดประทับใจว่า "My life is now complete at Cristiano thanks sis for making this happen" นอกจากนี้เจ้าตัวยังได้อวดเสื้อหมายเลขเจ็ดพร้อมลายเซ็นของคริสเตียโน่โรนัลโด้อีกด้วยท่ามกลางเพื่อนพ้องคนบันเทิงและแฟนคลับแห่เข้ามาคอมเมนต์อิจฉาสาวเบเบ้กันเป็นจำนวนมาก